ขอยินดีก็ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ เพจ Workshop ComSci นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ tool หรือเครื่องมือนะครับที่ใช้ในการเขียนแอปพลิเคชัน Android อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เห็นโลกทุกวันนี้เขาฮิต เขียน Android กันนะครับ เอาวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวนี้นะครับ Basic for Android นะครับเป็นยังไง Basic for Android นะครับเป็น แอป ขออภัยครับเป็นโปรแกรมนะครับ ที่เขียนแอปพลิเคชันบน Android นะครับ เนี่ยนะครับผมเอามาแล้ว ที่เขียนแอปพลิเคชันบน Android นะครับ ด้วยภาษา Basic กันนะครับ แล้วมันยังไง มันทำงานในสองส่วนอย่างนี้นะครับ หลักๆมันจะเขียนด้วยภาษา Basic นะครับ เวลาเรา compile นะครับมันจะ compile จากภาษา Basic ไปเป็นภาษา Java แล้วจะ compile จากภาษา Java เป็นภาษาเครื่องหรือ Machine Language อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะ compile ด้วยกันสองครั้งนะครับ โปรแกรมนี้นะครับสำหรับคนที่มีพื้นฐานมาจาก Visual Basic หก แล้วนะครับ ก็จะสามารถเข้าใจได้ไม่ยากนะครับเพราะมีการประกาศตัวแปรเหมือนกันนะครับ ส่วนที่ต่างก็ ต่างกันอยู่นะครับแต่ไม่มากนะครับ สำหรับส่วนอื่นนะครับเช่นการดีไซน์นะครับ ก็จะเป็นการดีไซน์แบบ ให้เห็นภาพนะครับเอาอย่างนี้แล้วกัน อ่านี่นะครับที่เคยสร้างไว้เล่นนะครับการดีไซน์นะครับก็สามารถจับ object ลากนู่นนี่นั่นได้นะครับเปลี่ยน ความกว้างความใหญ่ของ เขาเรียกอะไรอ่ะ การแสดงการวาง object กันนะครับ อันนี้ไม่ใช่ emulator นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคือความง่ายของมันนะครับก็คือเป็นภาษา Basic นะครับท่องไว้ว่าภาษา Basic นะครับไม่ใช่ Java นะครับ คือเราไม่ต้องไปศึกษาภาษา Java ให้มันเสียเวลานะครับสำหรับคนที่มีเคยเขียนภาษา Basic มาแล้วนะครับโดยเฉพาะภาษา Basic หกกันนะครับ คราวนี้ แล้วใครเป็นคนสอนและหาความรู้ได้ที่ไหนนะครับมาที่นี่เลยนะครับ สักครู่นะครับ อะไรเนี่ย อ่าโอเค มาที่นี่นะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เบสิกโฟ อ่า เบสิกโฟ พี พี ดอท พี พี ซี ดอท คอม นะครับก็เป็นเว็บของไอ้ เจ้าตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมีที่ให้โหลดเวอร์ชันฟรีนะครับคือดาวน์โหลด the free trial version ไปใช้นะครับคือ องค์ประกอบทุกอย่างที่เป็นเวอร์ชันฟรีนะครับแทบแทบนะครับแทบจะเหมือนของของที่ซื้อมาทุกประการนะครับมี library มีนู่นนี่นั่นให้เขียนนะครับ แล้วก็ อืมซ้ำอ่า มาตรงนี้นะครับ document นะครับมีบทเรียนสอนนะครับมี tutorial and example นะครับมีการสอนและข้อตัวอย่างให้ดูนะครับ มีการสอนลงนะครับ สอนวิธีการใช้เบื้องต้น นะครับ แล้วก็ สอนต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ สามารถพัฒนาต่อได้เยอะแยะนะครับ อย่างเช่น จี พี เอส Tutorial นะครับ ก็เข้าไปดูสมมุตินะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เขาก็จะมี ตัวอย่างว่าเนี่ย เขียน จี พี เอส นะ ยังไงอะไรยังไงฮะนี่ครับ มีตัวอย่างมีการบอกอะไรให้ดูนะครับ ภาษาอังกฤษนี่ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็ไปวางที่ Google นะครับ ก็สามารถรู้ได้ คร่าวๆนะครับ ว่าความหมายเขาคืออะไร ก็มีโค้ดให้นะครับ ก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ ส่วน มีง่ายกว่านั้นนะครับ มีบทเรียนภาษาไทยนะครับ อยู่ตรงนี้ก็คลิกเข้าไป ตัวนี้นะครับเป็นบทเรียนภาษาไทยนะครับ เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท อีซี่ android ดอท อินโฟ นะครับ รู้สึกจะเป็นของอาจารย์ จิรเดชนะครับ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดอ่า นะครับเนี่ยครับ อาจารย์จิรเดชแก้วกาญจนา แล้วก็อาจารย์ธีระนะครับ วง สุนทรวงศกรนะครับ อาจารย์สองท่านนี้เขาได้เขียน ไว้นะครับ จากบทที่หนึ่ง ตอนนี้เขาอัปเดตมาถึงบทที่ สามสิบสอง แล้วนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับ นะครับ คราวนี้ นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ เข้ามาดูแล้วสนใจอยากจะซื้อเออโอเคโปรแกรมมันโอเคดี มาตรงนี้นะครับ Purchase ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการซื้อนะครับ ให้ไม่ต้องคลิก buy now นะครับ ให้คลิกที่ Premat นะครับ ตรงนี้จะได้ส่วนลดด้วยนะครับ ใครที่ต้องการจะซื้อนะครับ ติดต่อ มาได้นะครับ พอดีว่า ผมซื้อมาแล้ว ผมมีโค้ดส่วนลดให้นะครับ แจกโค้ดส่วนลดลดไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ อีเมลผมนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ที่นี่นะครับ นี่คืออีเมลผมนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะทางอีเมลหรือ Facebook นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค คราวนี้ คราวนี้นะครับ ใครที่ต้องการจะซื้อก็ติดต่อมา อ่า ผมจะพูดอะไร ผมขอพูดนิดนึงนะครับ ว่ามัน มันดียังไง มันต่างจากพวก Eclipse ใช้ Eclipse เขียนกับ หรืออื่นๆยังไงนะครับ คือมันง่ายนะครับ มันง่ายต่อการเขียน เพราะว่า มันเป็นภาษา Basic นะครับ เราสามารถศึกษา Visual Basic หรือไม่ก็มีพื้นฐานมาจากภาษา Basic แล้วมาเขียน แอปนี้นะครับ มันจะง่ายมากเลยนะครับ ไม่ต้องไปศึกษาภาษา Java ให้มันเหนื่อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวผมจะมาสอนวิธีการลง สอนวิธีการใช้งานในคลิปต่อๆไปนะครับ ได้ที่ Facebook นะครับ Workshop ComSci นะครับ ก็สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ